โอเค ล้างสะอาดแล้ว หั่นตามขวางอย่างเงี้ย ตรงโคนดอกมันจะเหนียวหน่อย เตรียมผักเสร็จแล้วเดี๋ยวไว้ให้ ลูกชาย สอนให้ลูกชาย ทำเขาจะได้ทำเป็น นี่นะคะ ขาเห็ด ขาเห็ดนี่ฉีกฉีกตามยาว หรือว่า คือฉีกฉีกตามยาวเสร็จแล้วก็เอาไปปรุงเป็น คั่วคั่ว คั่วกระเทียมพริกไทยก็ได้ แบบเนี้ย แต่วันนี้จะลองแบ่งไป เพาะชำดูว่า ขาเห็ดขอนเนี่ยมันจะเพาะได้ไหม เพราะว่ามันขึ้นกับขอนไม้อะ ขอนไม้ที่ผุพังไปแล้วพอ ฝนตกเกิดความชื้น เขาก็จะขึ้น ขึ้นเห็ดแบบนี้ขึ้นมา ใบมะกรูดนะคะ ล้างแล้ว หั่นฝอยเลยค่ะ หั่นฝอยเอาไปใส่คั่วเห็ด นี่นะคะพริกสดเก็บมาจากบ้านแม่ ตอนวันสงกรานต์ไปบ้านแม่มา มีทั้งมะเขือเคือมีทั้งพริกสด นี่ค่ะ จัดการเลย ใส่ไปได้เลยประดับ ให้มันมีสีแดง ข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นพริกแดงจินดา อันนี้ยังอ่อนอยู่ อืม นี่นะคะ พร้อมแล้ว นี่หมูสับค่ะ เดี๋ยวมีหมูสามชั้นปนมาหน่อยหนึ่ง แบ่งหมูสับมานิดนึง แล้วก็หมูสามชั้นหน่อยนึง มาคั่ว มาคั่วกับเห็ดนะคะ สามชั้นหน่อยนึง ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะ หมูจะได้กระจายกระจายทั่ว ในคั่ว แล้วก็จะมีหมูสับด้วยหน่อยหนึ่ง ยอดมะกอก ตัด กิ่งใส่ตู้เย็น ตัดก้านใส่ตู้เย็นไว้ กินกับป่น กินกับน้ำพริก แล้วก็ แซ่บสุดก็กินกับ น้ำพริกปลาร้า เต้าเจี้ยวหลน ใส่ตู้เย็นได้ นี้ปีกไก่ตรงส่วนกลางนะคะ ตรงส่วนกลางไม่ใช่โคนปีก นี่ส่วนนี้นี่มันกินง่ายหน่อย เดี๋ยวทอดให้เด็กๆกินค่ะ เอาซีอิ๊วขาว เอา น้ำมันหอย ซอส เค็มๆ นิดๆหน่อยๆค่ะ เครื่องปรุง คลุกๆ ขยำขยำ หมักนิดนึงไม่ต้องหมักก็ได้ ทอดเลยค่ะ ทอดให้เด็กๆกิน ทอดปีกไก่แล้วนะคะ หมักสารพัดซอสเค็มๆ สักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ทอดได้เลย ไม่รอนานเพราะว่าหิวละ ไม่ต้องหมักนาน เมื่อวานที่ออกไปซื้อข้าวสารที่โลตัส มันเหลืออยู่บน ตู้กระจกสิบสองอันก็หยิบมาหมดเลยสิบสองอัน
ไม่นานเลย มากินของแว
เสร็จแล้ว มีคั่วเห็ด คั่วเห็ดใส่พริกแกงแบบนี้ ผัดผงกะหรี่ มัวแต่ลงไปในสวนไม่ทันขึ้นมาดู ลูกทำเสร็จแล้ว เยี่ยม
แกงไตปลา
ลองลอง
อาหารใต้
คั่วเห็ด คั่วเห็ด ส่วนอันนี้ผัดผงกะหรี่กุ้ง
จุกมาก
ผัดผงกะหรี่กุ้ง ซื้อถุงพิเศษมา โอเค